เป็นเรื่องดีเจมะตูม งานเข้าอีกแล้ว หลังโพสต์ภาพเช็คอิน สถานีบางซื่อ เกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นอีกแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่ดีเจมะตูมได้โพสต์ภาพของตัวเอง เช็คอินที่สถานีกลางบางซื่อ พร้อมระบุแคปชั่นว่า แดดดีดีเหมือนนิสัยพี่เลย ส่วนที่หน้าสถานีกลางบางซื่อ นาฬิกาเลขเก้าใหญ่ เหมือนพี่เช่นกัน แฮชแท็ก สถานีกลางบางซื่อ แฮชแท็ก รถไฟชานเมืองสายสีแดง แฮชแท็ก นาฬิกาใหญ่สุดในประเทศ โดยหลังจากนั้นต่างมีประเด็นดราม่าเข้ามา ซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเด็นด้วยกันค่ะ ทั้งเรื่องความหมายของเลขเก้าไทยที่อยู่บนนาฬิกา และเรื่องที่ดีเจมะตูมไม่ยอมสวมแมสขนาดยืนถ่ายรูป